แต่ละวันค่อนข้างดีนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีเขา
คุณตากินยาเสร็จแล้วนะคะ
ก็ไม่มีรายได้ตรงนี้มาจุนเจือร้าน เราก็เลยอยากจะทำอะไรที่อยากจะขอบคุณพี่ๆไรเดอร์
<laughs> พ่อจ๋า
นะครับด้วยการนี้อ่ะงั้นเราเลี้ยงโต๊ะจีนพี่ๆไรเดอร์ด้วย
เอ้
พี่น้องชาวไรเดอร์
ยคุณตาหล่อนะเนี่ย
ต้องทานอาหารอย่างมีความสุขและอดทนทานอาหารยาก
คุณตาหล่อนะเนี่ย
แต่จะใช้อาชีพเตรียมใจอาหารมาตลอด
น้องเฟิร์นน้องเฟิร์นไปนอนแล้วมั้ง
คุณพี่สมพงษ์ลีนาบัว ไรเดอร์วัย 50ปี
สวัสดีทุกท่านนะคะ
พูดถึงน้ำใจที่ทางร้านทำนาปลาข้าวมอบให้
ขอให้ทุกท่านที่เข้ามามีความสุขความเจริญเฮงๆรวยๆถูกหวยถูกลอตเตอรี่กันทุกคนนะคะ
มารับที่นี่บ่อย take care ดีดูแลเอาใจใส่ดีมีน้ำ ฟรีอยากกินน้ำก็ไปขอเขาก็ให้มีคูปองให้ไรเดอร์แลกอาหารแลกอะไรพวกนี้
ขอบคุณสำหรับเพชร 30 เม็ดแล้วก็
ขอบคุณทางร้านมากๆเลยที่เขาเล็งเห็นไรเดอร์เป็นเสมือนพี่น้องเขา
ของขวัญ 2 ชิ้นนะคะ
คนหนึ่ง
ขอบคุณผู้ติดตามใหม่1 ท่านนะคะ
เขาเลยนโยบายไรเดอร์มารับของ
แล้วก็ขอบคุณ
เข้าไป มีคูปองมูลค่า10 บาทมอบให้
ผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆที่ติดตามกันอยู่
หลังจากนี้ไรเดอร์จะไว้ รับประทานอาหารได้ตามมูลค่าของคูปอง
ขอบคุณมากๆค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญเฮงๆรวยๆนะคะ <laughs> คุณตากินข้าวอิ่มแล้ว แล้วก็กินยาหลังอาหารแล้วนะคะ
เป็นน้ำใจและมิตรไมตรีที่มีให้กัน ให้ก็ต้องมากับโคราช ที่บริเวณลานอนุสาวรีย์ท้าวย่าโม ใช้เป็นสถานที่จัดงานมามูย่า คนเกือบ200 คนที่เห็นอยู่นี้ต่อแถวรอรายละเอียด
สวัสดีค่ะ
คำตอบมารอต่อแถวซื้อกางเกงแมวที่โด่งดังในโลกโซเชียลราคาตัวละ199 บาท ลายกางเกงแมวเป็นลายโคราชโมโนแกรมซึ่งเป็นสัตว์ประจำจังหวัดของนครราชสีมา
พ่อ เอ้ยข่าวนอกลู่มาแล้วเนี่ยดูปะ
กับสัตว์สิงห์ที่มาตระกูลจุไร
ข่าวอ๋อดูอยู่ใช่ป่ะ
และดอกสาคร
อ๋อพ่อดูข่าวนอกลู่อยู่นะคะ
ซึ่งเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดนครราชสีมากางเกงแมวที่ขายในงานมามูย่าจำกัดสิทธิ์ให้ซื้อได้คนละตัวเดียวเท่านั้น
บอกเลยร้านนี้
สาวโคราชท่านนี้ตั้งใจซื้อกางเกงแมว32 ตัวไปสอดไว้ที่บ้าน
เดี๋ยวพ่อจะมียาก่อนนอนอีกเม็ดหนึ่งไว้จะไปกินในห้องนอน
แม้จะซื้อได้ตัวเดียวแต่ก็ดีใจ เพราะลายโคราชโมโนแกรมถูกใจเธอมาก
ลายกางเกงเป็นยังไงสวยถูกใจเราไหมฮะ ถูกใจมากค่ะสีถูกใจมากแล้วสีเป็นสี
สวัสดีค่ะ
ใกล้เคียงกับสีประจำจังหวัดของเราสีแสดเรามีความภูมิใจว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยเป็นของ
เอ๊ะ พ่อง่วงนอนแล้วเหรอ ง่วงนอนยัง
ลายกางเกงแมวตัวนี้
เดี๋ยวพ่อก็จะไปแปรงฟัน
เป็นผลงานที่ได้รับการประกวดออกแบบลายโคราชโมโนแกรม เพื่อนำผลงานออกแบบที่ชนะเลิศ
เดี๋ยวพ่อก็ไปแปรงฟัน
ไปต่อยอดเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าและบริการ
ใช่ป่ะ แปรงฟันแปรงฟันก่อนนอนทุกวันเนาะแล้วก็สวดมนต์
ที่มีสัญลักษณ์คือโคราชเพื่อสร้างความจดจำให้กับนักท่องเที่ยว
สวดมนต์ก่อนนอน
ต่อไปเราอาจจะได้เห็นนักท่องเที่ยวต่างชาติ
อะไรอะตาหลับ
สวมกางเกงแมวใส่กับกางเกงช้าง
<laughs> ออฟบอกตาหลับแล้ว เฟิร์นหัวเราะใหญ่เลย <laughs> ตายังไม่หลับ
เราสามารถทำแบบเดียวกับโคราชได้
ตาดูข่าวนอกลู่อยู่จ้า
ไม่ต้องมาไกลๆ ที่เรือนแพซีฟู้ด
คุณตาดูข่าวนอกลู่อยู่
อยู่ที่ถนนสายตรังปากพา
กินยาเสร็จแล้ว
ตำบลยางตลาดอำเภอกันตังจังหวัดตรัง สุภาพสตรีสวมชุดไทยถือกระทงใบตอง
เฟิร์นพิมพ์อะไรลูก
ยืนอยู่บนเรือนแพกำลังนำกระทงไปลอยน้ำ
เฟิร์นพิมพ์
เจ๊พาตัวโอยหรือพี่พา
อ่านดีๆ
ที่พี่น้องชาวมุสลิมเรียกจ๊ะพาเธอเป็นเจ้าของร้านเรือนแพซีฟู้ดเพิ่งเปิดเมื่อวันที่2
จ้า
พฤศจิกายนที่ผ่านมา
อ่านมั่วไปเรื่อย
เมื่อมองดูดีๆจะเห็นว่าน้ำที่เรือนแพตั้งอยู่
ออกว่าแม่ละไอ้เฟิร์นว่าแม่
ไม่ได้ตั้งติดริมแม่น้ำแต่ตั้งติดริมถนน
น้องเฟ
และตั้งอยู่บนบกิ
ร์น
ในน้ำลึกไม่ถึงนิ้ว
มาดูคุณตา
และน้ำนั้นก็มาจากน้ำพุที่มนุษย์สร้างขึ้นมา
เนี่ยได้ดอกกุหลาบ28 เม็ดเอ้ยได้กุหลาบ
จ้าพาบอกว่าที่นำแพขึ้นบก
28 ดอก
ตั้งถนนไม่ได้ลงน้ำ
ออฟให้มา
ก็เพื่อความสะดวกของลูกค้า ไม่ต้องนั่งเรือไปลงแพ
คิดถึงตา
หรือถ้าหากแพหนีน้ำและโคลงเคลง
พ่อน้องเฟิร์นบอกคิดถึงตา
ลูกค้าอาจจะคลื่นไส้ ทานอาหารต่อไปไม่ได้
คิดถึงน้องเฟิร์นป่ะ
ถ้าหากลูกค้าไม่อยากนั่งบนเรือนแพที่อยู่ริมถนน
คิดถึงคิดถึงคิดถึงตาชูสองนิ้วให้เห็นป่ะ
ทางร้านก็มีเครื่องติดสี ซึ่งเป็นสีตามวันเกิดของลูกค้า
ตาก็บอกคิดถึงชูสองนิ้วให้เห็นป่ะ <laughs>
และจงได้รับกัน ซึ่งสอดคล้องกับสโลแกนของร้านที่ว่า เรือนแพซีฟู้ด
ถูกใจใช่เลย
น้ำสด อร่อย ราคาหลักร้อย วิวหลักล้าน ด้านหน้าเห็นภูเขา ด้านหลังเห็นแม่น้ำร้อยจังหู้ มาฟังจ้าพาเล่าถึงเรือนแพที่อยู่
คุณตายังไม่หลับนะแต่คุณตาตาตี
เกิดพายุฝนหรือว่าลมอย่างเนี้ยลูกค้าไม่สามารถไปนั่งทานหาอะไรได้ค่ะเลยตัดสินใจอะค่ะเอาแพขึ้นบนฝั่งเพื่อสะดวก
คุณตาดูข่าวนอกลู่อยู่นะคะ ส่วนยายเข้าห้องไปแล้วยายเข้าห้องไปแล้ว
ในการเดินทางของลูกค้าแบบเนี้ยค่ะไม่ต้องนั่งเรือแบบนี้ค่ะไม่ต้องเดินลมพายุอะค่ะนั่งรับประทานอาหารก็แบบตามสบายได้เลยไม่ต้องแบบ
ยายกินข้าวอิ่มเสร็จก็เข้าห้อง
โคลงเคลงอะไรอย่างเนี้ยค่ะ
เอาพ่อนอนแงนดูแงนแงนแงนเงี้ยหลับแล้วเหรอหลับแล้วเหรอ พ่ออย่าเพิ่งหลับนะ
อาหารทะเลสดมาก
หลับยัง
น่าทานจริงๆ โพธาจังหวัดราชบุรี
<laughs>
ที่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
เหมือนจะหลับ
มีงานแต่งงานชายแต่งชาย ระหว่างคุณชินทินรามันเจ้าบ่าววัย
สวัสดีค่ะ
34 ปี
เอ้ยยายมาแล้ว
คุณพิมพ์ใจแสงจันจิต เจ้าสาววัย 50 ปี สุภาพถ่ายพรีเวดดิ้งครับ
<laughs> ยายมานั่งเป็นเพื่อนตาหน่อย
หวานแหววสุดจะบรรยาย ทั้งคู่พบรักกันทาง Facebook คบหาดูใจกันได้ปีกว่าๆจึงตัดสินใจแต่งงาน พิธีแห่ขันหมากสู่ขอเจ้าสาวจัดใหญ่โตมาก
คุณตาดูข่าวนอกลู่อยู่นะคะ
มีญาติพี่น้องเพื่อนฝูงวงล้อมาร่วมเป็นสักขีพยานและแสดงความยินดี สินสอดเป็นเงินสด 200,000 บาท ทองหนัก 4 บาท เงินสินสอด 200,000 เจ้าบ่าวเก็บหอมรอมริบมาจากการไปทำงานต่างประเทศ 5 เดือน คุณไกร